เอ่อ ครับ อันนี้เรา ลูกค้าต้องการให้เบาะตัวนี้หมุนกลับมานะครับทั้งสองข้าง แล้วก็มีช่องทางเดินไปข้างหน้านะครับ ให้เด็กเด็กเล็กๆนะครับเดินเดินเดินเข้าเดินออก นะครับ ทีนี้เราจะมาลองหมุนกันนะครับ กลับมาข้างหลังนะครับ นะครับอันนี้เบาะคนขับก็หมุนนะครับ อ่ะทีนี้เบาะคนนั่งข้างนะครับหมุนกลับ นะครับ อ้าวเรียบร้อยนะครับ ต้องรู้สึกต้องชิดมาก่อนนะชิดมาก่อนอ่าล็อกมาก่อนอ่าแรงๆล็อก อ่าแล้วก็เปิดลง อ่า
ต้องเดินหน้า
ชุดรางอยู่ฝั่งนู้น อ้าวไม่เป็นไรก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรหลักๆก็จะประมาณนี้ อ่ะหมุนหมุนกลับหมุนกลับหมุนกลับไปที่ที่เดิมต้องเดินหน้ามาก่อน อันไหนหมุนหมุนฝั่งนี้หมุนฝั่งนี้ กดกดได้เลย กดได้เลยไม่ใช่ อ่ะอ่ะหมุน หมุนกลับ อ่ะ เดี๋ยวบังบังตัวนี้เข้ามาก่อนอ่าตัวนั้นดึงไปหมุน หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ